วันนี้นะครับก็จะพาไป อ่อยหนูนะครับผมก็เป็นสูตรของผมนะครับที่ทำมานานแล้วครับผมแต่ไม่ค่อยได้อ่อยส่วนมากก็จะตีตอกนะครับก็จะมีปรับผ้านุ่มนะครับ ดาวนี่นะครับสีแดงนะครับ แล้วก็รำอ่อนนะครับแล้วก็ข้าวเปลือกนะครับ เดี๋ยวติดตามผลงานกันครับจะลองสักห้ากองนะครับผม ทีมงานนะครับผม ที่จะมาอ่อยหนูด้วยนะครับ ทำเลก็จะเป็น ป่าสมุนฤาษีนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูกันครับเมื่อเมืองใบพี่น้อง เมื่อคืนมาครับผม หนูเข้ายากครับ หนูน่าจะมีคนกวนลายแล้วครับผม โอ้พี่น้องครับ ใบหมายนี่พี่น้องเลย ครับ เมื่อคืนนี้มาแล้วนะครับผม หอยขวด ครับผมหอยขวด ครับผม มื้อนี้อ้อยครับผมเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับห้อยขี้ห้อยขวดเต็มครับบ่เข้าตอกครับผม สงสัย กะ จังว่านะครับผมหลายทีมงานครับมาลงตรงนี้นะครับ แต่เอาบ่ได้ครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมลองมาอ้อยมึงที่เป็นจั่งใดครับผม ตามกันครับ ตรงนี้ได้ไปทั้งหมด ประมาณ สามสี่ ตัวนะครับ แต่ว่าห้อยหนูลงมาครับผม มึงครับพี่น้อง ห้อยขวดเต็มไปหมดเลยครับผม พาไปเบิ่งข้างในครับ ครับผมห้อยขวด ทางเดินนี่ครับขวดกินใหม่ๆเลยครับผม แต่หนูเข้าตอกยากครับพี่น้อง โอ้ครับ เดี๋ยวมื้อนี้ได้รู้กันครับผม มื้อนี้ได้รู้กันเลยล่ะครับผม ติดตามกันครับผม ขอบคุณครับห้อยกัดเต็มครับโอ้ยเบิ่งพี่น้อง ห้อยกัด เต็มครับผม ครับ พี่น้องโอ้ยห้อยกัด ครับ ห้อยกัดครับผม แหลกเอเลยพี่น้องเลย นะครับ ห้อยขวด บ่เข้า แต่ก็ห้อยห่างหลายครับ พุ่น ครับเบิ่งหอยนี่พุ่นล่ะ โอ้ย แหลกเอเลยพี่น้องเลย พุ่นครับ พุ่นล่ะ อุ้ย
อะไรวะเนี่ย
พี่น้องเบิ่งครับ เบิ่งครับ พื้นที่เป็นแปลนนะครับผมตรงนี้ครับเบิ่งกัดครับผม โอ้ย พูดแล้วครับผมแหลกอีหลีครับ ข้างๆก็เป็นที่ครับผม แต่มาตีตอกมาใส่อย่างมันก็บ่เข้าครับผม
อากาศดี
มื้อนี้เลยลองอ่อยเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดครับผม แหลกคักครับ สวัสดีค่ะหน่อยน้องลิ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาอ่อยหนูได้กี่กองครับน้องลิ
สิบสองกองค่ะ
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันตอนเย็นนะครับ ว่าจะได้ไหมครับกับน้องลินะครับ นี่ครับลูกสาวครับผม เอา
เราจะมาลุ้นกัน
mini heart หน่อย mini heart ให้ เอฟ ซี หน่อย โอเคครับ มาลุ้นกับน้องลิครับ